สวัสดีวัยรุ่นที่ใช้รูตูดหายใจแล้วใช้รูจมูกขี้ทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยน VPN กันนะครับ แบบว่ามันมีคนคอมเมนต์มาใช่ไหมว่าเวลาเล่นเกมแมว Popcat นะครับ แบบเราอยู่ต่างประเทศแต่อยากให้คะแนนขึ้นประเทศไทยจะทำยังไงนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนกันซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมอะสอนจำลองบนคอมนะครับ แต่ในโทรศัพท์มันเหมือนกัน มันแค่จำลองเฉยๆ สมมุติว่าอันนี้ก็คือโทรศัพท์แล้วกันนะครับผมมาเราอย่าเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมอะมาเปิด Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มากดค้นหานี่นะครับ พิมพ์ไปว่า Ultimate VPN นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ แล้วก็เห็นอันแรกไหมท่านผู้ชมก็กดอันแรกเลยนะครับผม Ultimate VPN VPN ที่เร็วที่สุดปลอดภัยไม่จำกัดนะครับ กดติดตั้งไปเลย รอสักครู่นะครับ มันกำลังโหลดอยู่ แล้วโหลดไปพร้อมๆกันเลย ผมจะไม่ตัดนะ ซึ่งแอปนี้เป็นแอปที่ขนาดเล็กมากเลยนะครับ แค่ สิบจุดห้าแปด เมกะไบต์เอง มาครับ ตอนนี้เราโหลดเสร็จแล้วก็ทำการเปิดไปเลย
Wow.
เอาละครับ พอเราเปิดได้แล้วใช่ไหม มันจะขึ้นว่าไม่สนใจการเพิ่มประสิทธิภาพแบตเตอรี่ใช่ไหม มันก็แบบว่ายังไงวะ สมมุติถ้าเราใช้นี้นะครับ แบตก็จะหมดไวขึ้นนะครับ แล้วบางเครื่องก็อาจจะร้อนนะครับผม ซึ่งเราก็กดใช่ไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ โปรแกรมนี้มันจะเป็นแบบ เอ้ย ไม่ใช่โปรแกรมดิ แอปนี้นะครับ จะเป็นโปรแกรมเสียเงินนะครับ แต่มันก็จะฟรีหนึ่งเดือนนะครับผม ถ้าใครอยากใช้ต่อก็นี่นะครับ สมัครเงินแค่ เก้าจุดเก้าเก้า บาทนะครับ ไม่ใช่ เก้าจุดเก้าเก้า บาทดิ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เออ สามร้อยกว่าบาทนะครับ มา แต่ถ้าใครไม่เติมก็ช่างมันละกัน ตอนนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมมามองตรง select location นะครับ ปึ๊บ พอคลิกเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหม ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะอยู่ประเทศไทยนะครับ มันก็ไม่ขึ้นประเทศไทยให้นะ แต่บางคนก็อาจจะขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ประเทศอื่นอะ แต่ตอนนี้ผมอยู่ประเทศไทย ประเทศไทยเลยไม่ขึ้นไง เข้าใจปะ แล้วกูจะพูดวนทำไมวะเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะขอเลือกเป็นประเทศสิงคโปร์แล้วกันนะครับผม มา แล้วเราก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นว่าขอการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรากดตกลงได้เลย ปึ๊บ แล้วตอนนี้มันก็จะทำการโหลดนะครับ รอมันขึ้น อันเนี้ย พอมันขึ้นอันนี้แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะแบบว่ายังไงวะ เราก็เปลี่ยน VPN เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดิ Status Connect นะครับ
Okay.
ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับ ว่ามันเปลี่ยนหรือยังก็ให้มาเปิด Google Chrome นะครับ ปึ๊บ เปิดขึ้นมาก็เขียนว่า รอสักครู่นะครับ มันกำลังเปิดอยู่ พอขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเขียนว่าเช็ค ไอ พี address นะครับผม แล้วก็เข้าอันนี้เลยนะครับ เช็ค ไอ พี บริการเช็คหมายเลข ไอ พี address จริงนะครับผม คลิกเข้าไปเว็บแรกเลย ที่มันเป็นสีแดงๆ เครื่องหมายลูกศรเนี่ย แล้วกดเข้าไปปึ๊บ รอสักครู่ แล้วท่านผู้ชมก็อันนี้นะครับ เลื่อนมาข้างล่างนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นอันนี้นะครับ สิงคโปร์นะครับ ตอนนี้ VPN เราอยู่ประเทศสิงคโปร์แล้วนะ แบบเป็นไงอะก็เปลี่ยนง่ายไหมท่านผู้ชมก็ไม่ยุ่งยากนะ ถ้าใครงงก็คอมเมนต์มาได้แล้วกัน ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่สิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเราลองมาเข้าเกม Popcat กันนะครับผม เราลองมาดูสักหน่อยว่าตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ popcat click มาครับผม คลิปก่อนๆที่ผมสอนไปท่านผู้ชมได้ไปดูกันบ้างไหม เฮ้ย อะไรวะท่านผู้ชม ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับที่สองเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ไต้หวันก็อยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิม แม่งขึ้นร้อยล้านไปแล้วอะประเทศไทยยังแค่เก้าสิบล้านอยู่เลย แต่ตอนนี้เราก็ไว้วางใจฮ่องกงไม่ได้นะครับผม แบบว่าตอนนี้แม่งขึ้นมาอันดับสามแล้วตอนแรกมาเลเซีย เอ้ยไม่ใช่มาเลเซีย แม่งพูดผิด มาเลเซียอันดับสามนะครับ แต่ตอนนี้ฮ่องกงมันมาแทนแล้วอะประเทศไทยจะวางใจไม่ได้แล้วนะ บอกไว้เลย เรารีบมาช่วยกันกดกันแล้วกัน มา รีบกด อืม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 กดเข้าไป กดเข้าไป อุ้ย กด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  อุ้ยลืมไป ผมกดไปมันก็ขึ้นประเทศสิงคโปร์นะครับ พอผม เอ้ย พูดไม่ค่อยซัดเลยอะเป็นไรวะ เพราะว่าผมอันนี้นะครับ ผมเปลี่ยน VPN เป็นประเทศสิงคโปร์นะครับ คะแนนก็จะขึ้นสิงคโปร์แทนดูดิ เห็นปะเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมข้างล่างเนี่ย อันเนี้ยผมวงให้ดู มันขึ้นสิงคโปร์นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยน VPN เป็นอันเดิมนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะครับ เข้าไปอันเดิมนะ แล้วกดติ๊กถูกสีส้มนะครับ ครั้งหนึ่ง แล้วก็กด cancel หรือโอเคก็ได้นะครับผม นี่นะครับ แล้วเราก็ทำการปิด VPN เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว bye bye เป็นวิธีที่ง่ายมากเลย แบบอันนี้ไม่ได้เล่นเกม Popcat อย่างเดียวก็ได้นะ สมมติใครดู Pornhub ไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยน VPN ทำให้มันสามารถดูได้เหมือนกันนะครับ เออ ไปแล้ว บ๊ายบาย